โย่ดีครับทุกคนอยู่กับผมก้าวง่ายนายอีซี่และวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับ Tricky ตัวตลกซอมบี้ตายยากกันว่าเขาเป็นตัวละครจากไหน ซึ่งเขานั้นมาจากซีรีส์ Madness Combat แอนิเมชันแนวฆ่ากันเลือดสาด ไม่ว่าจะเป็นหมัด มีด ระเบิด ปืน โดยตัวละครในเรื่องเนี่ยมีเอกลักษณ์มาก โดยเฉพาะใบหน้าที่มีสัญลักษณ์กางเขน เหมือนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมือที่ไม่มีแขน <laughs> เฮ้ย แต่อย่างมันนะบอกให้ Tricky เป็นลูกน้องของ Sheriff ตัวร้ายในภาคแรกที่โผล่มาครั้งแรกในชื่อ Madness Redeemer ในวันที่ สิบห้า มกราคม สองห้าสี่หก แต่ก็มาให้แฮงค์ตัวเอกฆ่าตาย ก่อนที่จะได้รับพลังลึกลับบางอย่าง คืนชีพมากลายเป็นซอมบี้สวมหน้ากาก สุดโหด แล้วก็มีฉากในตำนานที่เป็นที่จดจำออกมาในตอน Madness Depredation ในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองห้าสี่แปด Tricky โผล่ขึ้นมาจากใต้ดิน พร้อมกับมือถือป้ายสัญลักษณ์เตือน เป็นอาวุธคู่กาย ไล่ฆ่าตัวเอกอย่างบ้าคลั่ง ซึ่งตรงกับใน mod Friday Night ที่โผล่มาจากใต้ดินเหมือนกันเป๊ะ เพียงแค่มาแรปกันเฉยๆ ไม่ฆ่ากันตาย ตัว mod เอง Tricky มีสอง stage หลักคือ โหมดปิดหน้ากาก และเปิดหน้ากากซอมบี้ โคตรโหดเลยตอนเปิดหน้ากาก มืออย่างเมื่อย แล้วก็ยังมีเอกลักษณ์ตอนจบเหมือนในแอนิเมชันด้วยประโยค เมื่อคุณไม่ฆ่าตัวตลก ตัวตลกจะฆ่าคุณ แล้วก็มีโปรดติดตามตอนต่อไป ทำให้ผมลุ้นว่า Tricky Mod เนี่ยอาจจะไม่ได้มีแค่สองเพลงเท่านั้น อาจจะมีเพลงที่สามตามมา ซึ่งอาจจะตามมาในอนาคต แต่ผมขอเดาว่ามันต้องเป็นร่างสุดยอดของ Tricky แน่ๆ ตามแบบแอนิเมชันในตอน Madness Antipathy แล้วเดี๋ยวมีรูปให้ไปเลย พูดถึงซีรีส์ Madness Combat ไม่กี่วันนี้เอง ผมไปเจอเกมนี้ใน Steam ทุกคน เป็นเกมของปีนี้แหละ สดๆ ร้อนๆ ซึ่งยังไม่วางจำหน่ายนะครับ มีชื่อว่า Madness Project Nexus บอกเลยว่าโคตรน่าเล่น ทุกคนสามารถโหลดแบบ demo ไปเล่นกันได้นะ ผมเพิ่งเล่นไม่นานนี่เอง อย่างมัน <laughs> ก็จบกันไปแล้วนะครับกับความลับ Tricky เล็กๆ น้อยๆ ขอบคุณทุกคนที่มาไลค์แชร์ sub เจอกันใหม่คลิปหน้า bye.